ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ นิวพอร์ตบูแมนยู บายินดีประเดิมชัวร์ กาซิมิโร่ควงมาติเนสเคาะสนิมฟันฉับสกอร์ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดจัดทีมผสมโดยเอาตายบายินดีนายด่านมือสองจะได้ลงประเดิมสนามค่อนข้างแน่ ส่วนของกาซิมิโร่กับลีสโนมาติเนสไม่น่าพลาดลงมาเคาะสนิม และดาวยิงนำปิดสกอร์ ราสมุสฮอยลุนจองตั๋วไปแล้ว เกมเยือนนิวพอร์ตทีมจากลีกทูตามลุ้นได้ในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบ สี่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต หนึ่ง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ปรีวิวฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบ สี่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นิวพอร์ตจากลีกทูปะทะแมนเต็ดจากพรีเมียร์ลีก ถ่ายทอดสดบีนสปอร์ต หนึ่ง เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สนามลอตนี่พาเรด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองแชมป์ เอฟ เอ คัพฤดูกาลที่แล้วลงสนามในรอบ สี่ ไปเยือนนิวพอร์ตเคาน์ตี้ม้ามืดลีกทูที่มาจากแคว้นเวลส์และยังไม่เคยพบกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ นิวพอร์ต ความพร้อมก่อนแข่งแกรมเคอร์แลนด์ โค้ชชาวไอริชของนิวพอร์ตเป็นแฟนผีมาตั้งแต่จำความได้ เช่นเดียวกับไรอันเดลานีเซนเตอร์แบ็กที่สวมปลอกแขนกัปตันทีม ขณะที่อดัมลูอิสแบ็กซ้ายดาวรุ่งยืมตัวมาจากลิเวอร์พูลคืนความฟิต และได้ไฟเขียวลงเล่นรายการบอลถ้วย แต่สำหรับคายเจมสัน ออฟฟองซองกาล่า และเดแคนไดเดล ต่างต้องรอลุ้นความฟิตอีกที แมนยู ด้านเอริค เทน ฮากนายใหญ่ดัชแมนของปีศาจแดงหมดสิทธิ์ใช้งานซองแข้งติดภารกิจแอฟริกาคัพออฟเนชั่นทั้งโซฟิยานอัมราบัต มิดฟิลด์โมร็อกโก และอองเดโอนาน่านายด่านแคเมรูน ส่งผลให้เอาตายบายินดีมือสองชาวตุรกีจะได้เลิกประเดิมเฝ้าเสาแน่ๆ ขณะที่กาซิเมโล ลิสโนมาติเนส และลุค ชอว์ ล้วนกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบมีโอกาสลงสนามเคาะสนิม แต่สำหรับวิกเตอร์ลินเดเลิฟ ไทเรลมาเลเซีย เมสันเมาท์อย่างเดี้ยง รวมถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ยังไม่เต็มร้อย ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดและจอห์นนี่อีแวนดูโอลูกหม้อต่างวัยตกเป็นข่าวว่าป่วย อาจได้พักลุ้นมีส่วนร่วมในเกมลีกบุกถิ่นวูฟแฮมตันในคืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม นิวพอร์ต ห้าสามสอง นิกทาวเซน เชนแม็กลาฟลิน ไลอันเดลานี เจมส์คลาร์ก สกอตเบนเนต อดัมลูอิส บรีนมอริส แฮร์รี่ชาลี แอรอนบิลดิก เซฟพาวเมอร์โฮเดน วิลอีแวนส์ แมนยูไนเต็ด สี่สองสามหนึ่ง เอาใต้บายินดี ดิโก้ดาโล ราเฟลวาราน ลิสโตมาติเนส ลุค ชอ กาซิเมโล คอบบี้ไมนู อันโตนี บรูโน่ แฟร์นัน อาเลฮันโดกานาโช ราสมุสฮอยลุน ความน่าจะเป็นของเกม นิวพอร์ตมีแต่ใจที่สู้ได้นอกนั้นเป็นรองทุกอย่าง แม้ที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดอาจเล่นกระท่อนกระแท่น ทำเอาแฟนบอลหัวจะปวด แต่มาเจอคู่แข่งห่างชั้นหลายขุมยังไงก็ควรจะชนะได้ ผลการแข่งขันที่คาดนิวพอร์ตแพ้แมนยูไนเต็ด ศูนย์ต่อสาม ฟังจากปากเจ้าตัว กาซิเมโร่ยันชัดหลังโดนโยงกับอัลนาเซอร์ กาซิเมโร่ถูกแมนยูไนเต็ดควักกระเป๋า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์คว้าตัวมาจากเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยสตาร์ทีมชาติบราซิลสร้างชื่อกับทีมโอลด์แทฟฟอร์ดได้อย่างน่าประทับใจ โดยการพาทีมซิลถ้วยคาราบาวคัพได้เมื่อซีซั่นก่อน นอกจากจะพาผีแดงคว้าโทฟี่ใบแรกในรอบ หก ปีได้สำเร็จ ดาวเตะชาวเมืองกาแฟยังช่วยให้ทีมตีตั๋วกลับไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกได้เช่นกัน กระนั้นก็ดีซีซั่นนี้กาเซมิโร่มีผลงานที่ตกลงไป ประกอบกับสภาพร่างกายโรยราจนมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนมา ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน อีกทั้งการเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรของเซอร์จิมแรตคลิฟก่อให้เกิดกระแสข่าวว่าเขาต้องการสร้างทีมเรดเดวิลขึ้นมาใหม่ และมีแผนโละนักเตะสูงวัยทิ้ง ด้านกาเซมิโร่มีข่าวโยงกับอัลนาเซอร์เนื่องจากเชื่อกันว่าคริสเตียโนโรนัลโดอดีตสตาร์ทีมเรอัลมาดริดและแมนยูไนเต็ดต้องการให้ต้นสังกัดดึงเพื่อนเก่ามาร่วมงานด้วยโดยทีมจากโปรลีกยินดียื่นข้อเสนออย่างงามให้เขาพิจารณา ขณะที่ผีแดงก็กระหายถอนทุนคืนจากนักเตะ ต่อกรณีดังกล่าวดาวเตะชาวแซมบ้าเปิดปากอย่างชัดเจนแล้วว่าต้องการค้าแข่งกับทีมผีแดงต่อไป ทุกอย่างน่าทึ่งตั้งแต่วันแรกผมรู้สึกสบายใจกับสโมสรนักเตะและแฟนบอล กาซิเมโร่กล่าวกับสื่อเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ผมได้รับความรักมากมายทั้งในและนอกสนาม มันเป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์ผมแฮปปี้กับทุกสิ่งในเมืองแมนเชสเตอร์ รวมทั้งทุกสิ่งที่สโมสรเสนอให้ผม ผมแฮปปี้ที่จะช่วยให้สโมสรพัฒนา และกลับไปสู่เส้นทางของความสำเร็จ ใช่ผมมีความสุขกับแมนยูไนเต็ด สื่อดังเผยทูเคิลพร้อมลาบาเยิร์นโยกคุมแมนยู หากเทนฮากโดนเด้ง คริสเตียนฟอกนักข่าวฟุตบอลคนดังจากบิลสื่อในเยอรมัน ออกมารายงานว่า โทมัสทูเคิลเทรนเนอร์บาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาพร้อมอำลาทัพเสือใต้ไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ ฟอกกล่าวว่าเขาเคยให้สัมภาษณ์โดยบอกว่าตัวเองได้รับความเคารพมากกว่านี้ในช่วงเวลาที่อยู่ในอังกฤษเมื่อเทียบกับในเยอรมนี โดยปกติแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องดีนักเมื่อบอร์ดบริหารบาเยิร์นได้ยินสิ่งนี้ เพราะพวกเขารู้สึกว่าทุ่มเททุกอย่างให้เขาเพื่อประสบความสำเร็จ รวมถึงการคว้าตัวแฮร์รี่เคนและการเสริมทีมที่ใช้เงินจำนวนมาก พวกเขาไม่เห็นการพัฒนาใดๆของทีม ในทางกลับกันโทมัสบอกว่าเขามั่นใจในการทำงานกับบาเยิร์น แต่เรารู้ว่าในใจเขาคิดถึงอังกฤษอยู่เสมอ เขากระตือรือร้นที่จะทำงานกับแมนเต็ดมาโดยตลอด และคุณคงเห็นว่าเอริค เทน ฮากยังไม่ลงตัวมากนักในตอนนี้ หากเทนฮากตกงานในช่วงซัมเมอร์และวิกฤตที่บาเยิร์นมิวนิกยังคงดำเนินต่อไป นี่อาจเป็นสถานการณ์ที่ดีสำหรับทุกคน สำหรับทูเคิลเคยทำงานอังกฤษมาแล้วกับเชลซีในปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง โดยพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซูเปอร์คัพ และแชมป์สโมสรโลก ลิโกแบร์ส่งตอบชัดเกาเหลาถ้วยใหม่อองเดโอนาน่าจริงหรือ ริโกแบร์ส่งกุนซือทีมชาติแคเมรูนออกโรงปฏิเสธข่าวลือที่ว่าตัวเองมีปัญหาไม่ลงรอยรอบใหม่กับอองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังดรอปให้เป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดโดยยืนยันว่าไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด โอนาน่าเป็นแค่ตัวสำรองในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่แคเมรูนเฉือนชนะแกมเบีย สามต่อสอง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาจนมีข่าวว่าทะเลาะกับซงและซามูเอล เอโต้ประธานสหพันธ์ฟุตบอลบ้านเกิด นายด่านปีแสดงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเคยมีปัญหากับซงมาแล้วในเรื่องสไตล์การเล่นของตัวเองจนโดนส่งตัวกลับบ้านระหว่างทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะเคลียร์ใจกันเรียบร้อยและได้โอกาสกลับมารับใช้ชาติอีกครั้ง ทรงเผยก่อนนำทีมลงดวลกับไนจีเรียในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ว่าผมไม่มีปัญหากับผู้รักษาประตูของผม พวกเขาล้วนแข่งขันกันและพร้อมที่จะตอบสนองเมื่อพวกเขาต้องการเล่นไม่มีข้อขัดแย้งพวกเขาเข้ากันได้ดีมากๆพร้อมกันนี้ทรงยังกระตุ้นลูกทีมให้มีเกมรับที่เหนียวแน่นขึ้นถ้าหวังเอาชนะไนจีเรียโดยระบุว่าเราเสียไปแล้ว หก ประตูและเกมวันเสาร์นี้เราจะต้องหาสูตรเพื่อไม่ให้เสียประตูอีกเราจะพยายามทำให้ไนจีเรียตกอยู่ในความยากลำบากผมรู้ว่าต้องทำอะไรเพื่อที่เราจะทำทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี เป็นแฟนผีโอลิเซ่เมินสิงอยากลงหลุมมากกว่าฟุตบอลดอทลอนดอนเว็บลูกหนังอ้างว่าไมเคิลโอลิเซ่ปีกของคริสตัลพาเลสไม่สนใจย้ายไปเชลซีเพราะอยากตกลงเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่า แม้เคยเป็นอดีตแข้งของเชลซีตั้งแต่อายุ เจ็ดถึงสิบสี่ ขวบแต่โอลิเซ่เป็นแฟนบอลปีศาจแดงมาตลอดโดยตอนนี้เขาก็รับทราบความสนใจจากสองทีมยักษ์ที่ต้องการตัวเขาในช่วงซัมเมอร์ เชลซีมีเงื่อนไขฉีกสัญญาโอลิเซ่ สามสิบห้า ล้านปอนด์ตอนซัมเมอร์ซึ่งเขาก็เกือบย้ายกลับสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วแต่ก็เปลี่ยนใจยืดสัญญายาว สี่ ปีไปแทน ในสัญญาใหม่นั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่แต่ยังไม่มีใครทราบจำนวนทว่าเชื่อว่ามากกว่า สามสิบห้า ล้านปอนด์อย่างแน่นอน สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พรีเมียร์ลีกอังกฤษ คริสตัลพาเลซและวูฟแฮมตันกำลังให้ความสนใจในตัวจอร์แดนเจมส์โดยทางต้นสังกัดเบอร์มิงแฮมจะปล่อยตัวก็ต่อเมื่อได้ราคาที่เหมาะสมเท่านั้นข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน นอตติงแฮมฟอเรสต์มีแผนจะคว้าตัวปีเตอร์กูลัสซี่นายทวารจากอาร์เบไลป์ซิกและเจโอนี่เรน่าตัวรุกจากดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมก่อนตลาดปิดข่าวจากฟาบริโซ โรมาโน เลสเตอร์ซิตี้ตั้งค่าตัวคีแนนเดเวอรี่ฮอลเอาไว้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากอาร์เซนอล เบรนท์ฟอร์ด ฟูแล่มและไบรตัน ข่าวจากเดวิดออสตีน ดิแอตเลติก โมซาลาห์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและเฟอร์กิลฟันไดสามสตาร์ที่เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลเพียงปีครึ่ง อาจจะเลือกย้ายออกจากทีมหลังจากคล็อปแยกทางกับสโมสร ข่าวจากทอล์กสปอร์ต โรเมลูลูกากูจะมีค่าตัวอยู่ที่ราว สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นในช่วงซัมเมอร์ นั่นหมายความว่าเชลซีจะขาดทุนมากถึง หกสิบ ล้านปอนด์สำหรับดีลนี้ ข่าวจากเดลิเมล แมนยูและเชลซีกำลังให้ความสนใจในตัวของมาร์ติน เบรนเวตกองหน้าของเอสปันยอน ข่าวจากเดลี่เอ็กเพรส ไมเคิลโอลิเซ่ตัวรุกของคริสตัลพาเลซต้องการจะย้ายไปกับแมนยูไนเต็ดมากกว่าเชลซี หลังจากสองยักษ์ใหญ่กำลังให้ความสนใจอยู่ณเวลานี้ ข่าวจากฟุตบอล ดอทลอนดอน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ